สวัสดีครับวันนี้สำนักข่าวของเรามีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ในส่วนของการยืนยันตัวตนของแอปเป๋าตังในส่วนของ Gwallet และความคืบหน้าการลงทะเบียนโครงการเราชนะสำหรับกลุ่มผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ต หรือไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ เรามี 2 เรื่องมาฝากกันนะครับในคลิปนี้ โดยตอนนี้นะครับสำหรับผู้ที่ยังสแกนใบหน้ายังไม่สำเร็จนะครับสำหรับในขั้นตอนของการยืนยัน Gwallet ที่ติดอยู่ในส่วนของการสแกนใบหน้าและผลออกมายังไม่ผ่านนะครับ ขอแนะนำนะครับให้นำบัตรประชาชน ไปยืนยันตัวตนที่จุดที่รับยืนยันตัวตนของธนาคารกรุงไทยนะครับ เมื่อยืนยันผ่านอุปกรณ์ของธนาคารกรุงไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กลับมาสแกนใบหน้าผ่านมือถือของเราในส่วนของแอปเป๋าตังในส่วนของ Gwallet นั้นก็จะผ่านง่ายขึ้นนะครับ และในส่วนของกลุ่มประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ และต้องการเข้าถึงความช่วยเหลือพิเศษ ทางกระทรวงการคลังนะครับ ได้เพิ่มทางเลือกให้กับผู้ที่ต้องการเข้าถึงโครงการ โดยสามารถลงทะเบียนเราชนะ ได้ทั้งหมด 3 ธนาคารด้วยกันนะครับ โดยมีธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน และธนาคารธกส การเปิดรับลงทะเบียนโครงการเราชนะสำหรับประชาชนกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ไม่สามารถเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ตได้ และไม่มีสมาร์ทโฟนทำให้ไม่สามารถใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ หรือกลุ่มที่อยู่ในภาวะพึ่งพิง ผู้พิการ รวมถึงผู้ที่ลงทะเบียนด้วยตนเองไม่สำเร็จ เนื่องจากข้อมูลส่วนบุคคลไม่ถูกต้อง โดยขั้นตอนการลงทะเบียน ให้นำบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดไปลงทะเบียนได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา และธนาคารออมสิน ธนาคารธกส และจุดรับลงทะเบียน จนถึงวันที่ 5 มีนาคมนี้ โดยในส่วนของธนาคารออมสินและธนาคารธกสนะครับ จะเปิดให้สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 22 กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกและลดความแออัดให้กับพี่น้องประชาชน ที่มีสิทธิ์สามารถเข้าร่วมโครงการเราชนะได้อย่างทั่วถึง ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังข่าวสารจากช่องเรา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญในคลิปต่อไปจากช่องเราสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ